สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดป่าคำเจริญนะครับอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้จะพามาชม อะไรนะ เงาไม้ครับหรือว่ารากไม้อันงดงามนะครับภายในบริเวณให้ชมบรรยากาศบริเวณ ของวัดป่าคำเจริญตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงคือลานจอดรถนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้วยกันครับ นี่นะครับเป็น ต้นไม้นะครับ ที่หลวงพ่อ เจ้าวาดท่านได้มา ประดับไว้ในวัดนะครับเรียกว่าเป็นสถานที่ให้คนมาจอดรถแล้วก็ได้เห็นถึงความงดงามของธรรมชาติของ ตอไม้ต่างๆนะครับปีกไม้หรือว่าตอไม้ต่างๆนะครับนี่ครับดู นี่เป็นลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถ ตรงนู้นคือศาลานะครับ เป็นวัดป่าที่ร่มรื่นนะครับ ผมเคยมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็อยากให้เห็นถึงบรรยากาศ วัด แห่งนี้นะครับ นี่ครับต้น บางต้นก็เป็นต้นตะเคียนนะครับ สวยงามนะครับนี่ นู่นไปถึงนู่นเลยนะครับนี่ไม้ เป็นแถวยาว วันนี้ก็มีงานทำบุญนะครับผมก็ได้มีโอกาสได้มา ทำบุญนะครับติดตามครูบาอาจารย์มา ทำบุญที่นี่นะครับ นี่ครับมีที่นั่งนะครับแล้วก็เป็น background ถ่ายรูปข้างหลังอย่างดีเลยนะครับนี่เป็นฉากหลัง สวยงามมองอีกทีก็เหมือนไดโนเสาร์นะครับตรงนี้ แปลกตาดีนะครับ ตรงนู้นก็เหมือนนาคนะครับนู่นนู่นนู่น เราจินตนาการนะครับผม เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ <laughs> เหมือน เรียกว่ายังไงอะพญานาคนี่ครับตรง แต่ละโคนแต่ละต้นก็จะมีตัวมีหินนะครับไว้ นั่งถ่ายรูปกันนะครับนี่ บรรยากาศลานจอดรถนะครับนี่เฉพาะลานจอดรถนะครับข้างในก็เป็นป่าร่มรื่นนะครับนู่นครับ ร่มรื่น ครับวัดของ หลวงพ่อสว่างนะครับ วัดป่าคำเจริญนะครับที่บ้านบกขี้ยางนะครับอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้ก็พา ทุกท่านมาร่วมบุญด้วยกันนะครับวันนี้นะครับ นี่ครับสวยงามสวยงามนะครับสถานที่วัด มี ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะครับคิดว่ามีหลากหลายนะครับต้นตะเคียนต้นยางนะครับหลายหลายต้นนะครับ นี่ครับ สวยงามมองแล้วมัน เข้ากับพื้นที่นะครับเพราะว่าเป็นป่านะครับ ป่าอันร่มรื่นนะครับ ศาลาอยู่ฝั่งนู้นนะครับนี่ผมเดินมาจาก ตรงนู้นนะครับที่ผมเปิดคลิปตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะเดินกลับไป ยังไม่หมดนะครับสำหรับ ต้นไม้นะครับ อยู่ฝั่งทางนู้นจะพาไปดูนะครับ นี่นะครับเป็น ภายในบริเวณวัดนะครับปูประดับประดา เรียกว่าปีกไม้รากไม้นะครับ ที่ตายแล้วนะครับ สวยงามสวยงามนะครับ อันนี้เป็นอีกโซนในนะครับ ตรงข้างศาลาใหญ่นะครับ โอ้ลานมีที่นั่งเล่นมีที่ถ่ายรูปนะครับนะเฟืองกำลังเดินชมอยู่นะครับ
สวัสดีค่ะ
เดินชมธรรมชาตินะครับ รากไม้นะครับต่อไม้นะครับ โอ้ เข้ากลมกลืนกับ ป่า นะครับ กลมกลืนกับป่ามากนะครับเนี่ย มีรู <laughs> ธรรมชาตินะครับที่ วัดป่าคำเจริญนะครับ โอ้ตัวนี้มีรูทะลุนะครับ
ไม้มันเป็นแบบนี้เองใช่ไหมคะ
ไม้เป็นแบบนี้แหละเป็นธรรมชาตินี่
อ้าวส้มสถานที่สะกอนก็ได้เด้อ
ใช่ตัวนี้ นะครับโอ้ห
ถ่ายรูปกับแม่ตะเคียน
ลวงพ่อท่านประกาศเลยว่าถ่ายรูปกับ
แม่ตะเคียนมีหากตะเคียนมีต้นตะเคียนมี
ธรรมชาติไปก่อนนะครับเนี่ยโอ้
หอนมี หากใหญ่หากน้อยมี
อืม แต่ละรากนะ
แบบขนาดกลางขนาดเล็กขนาดใหญ่
โอ้
แบบนี้ออกไปข้างนอก
ว่าส่วนมากเป็นต้นตะเคียนนะครับ ได้ยินหลวงพ่อท่านประกาศบอกให้ชมไปก่อนชม ธรรมชาติไปก่อนนะครับเมื่อกี้นะครับ โอ้เรียกว่าชุดเฟอร์นิเจอร์ใหญ่เลยนะครับนี่ สวยงามนะครับมีที่นั่งเล่นนะครับ มา ช่วงนี้ก็เดือนกรกฎาคมนะครับวันที่ 14 กรกฎาคม 2566 นะครับบันทึกคลิปนี้นะครับ ช่วงเช้านะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ครับวันนี้ก็พามาชมธรรมชาตินะครับ ภายในวัดป่าคำเจริญอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ร่มรื่นมากครับวัดแห่งนี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ